ມາແລ້ວເນາະ เมนูใหม่ แต่ว่าชำนาญแล้วเนาะ เคยขายแล้ว บัดนี้เรามาเพิ่มให้ เพราะว่าบางเทื่อผัวมาอยากกินข้าวเปียก เมียอยากกินข้าวผัดเนาะ มันก็ต้องได้เตรียมความพร้อมไว้ ข้าวผัดหมูเนาะ ข้าวผัดหมู ลูกค้ากำลังนั่งท่าอยู่เนาะ ข้าวผัดหมูเนาะนี่ กำลังรอท่า กำลังรอท่าข้าวผัด ลางคนก็มักข้าวผัดแบบแห้งเนาะ บางคนก็มักข้าวผัดแบบเปียกเนาะ อันนี้เราปานกลางเนาะ
ปิดหม้อเลย
น้ำซุปเริ่มเพิ่มความมันน่ะกลมกล่อมเนาะของรสชาติ เป็นอันคำว่าเป็นอันว่าสำเร็จเนาะ เหลือนั้นก็คือตกแต่งลงใส่จานอาหาร นี่ก็คือหน้าตาของข้าวผัดเราเนาะ ว่าควันกำลังลอยเนาะ สีสันสวยงาม ข้าวผัดเนาะ ตัวนี้ได้ไข่ดาวก็คือสั่งต่างหาก ตัวนี้เราจะสั่งก็คือข้าวผัดเนาะ ก็มีผักมีไข่มีหยัง งามจาน อ่า
ไหวบ่เนาะ นักสักคือซอยบ่
หือ ได้แล้วเนาะ ข้าวผัด อ่า สวยงาม จานหนึ่งเนาะ นอกจากนั้นแล้วมีน้ำซุปคู่กัน ເປັນອັນว่าสมบูรณ์เนาะ ข้าวผัดหมู นี่ก็จะมีข้าวผัดเนาะ มีน้ำซุปเคียง แล้วก็แจ่วน้ำปลา หมากเผ็ดเนาะ โอเค คือบ่อนนี้เราให้มันสะให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะ ส่วนผสมของเต็มเนาะ หัวผักข้าวผัดหมูเนาะ หรือว่าต้องการข้าวผัดหมูกรอบ ข้าวผัดไก่ก็ได้เนาะ หรือว่าข้าวผัดเจก็ได้ คือบ่มีซี้นเลยเนาะ จะมีแต่ผัก แล้วก็เท่านั้นเนาะ มีผักเท่านั้น ขอบใจที่รับชมเนาะ อย่าลืมมาอุดหนุนได้เด้อที่ร้านข้าวเปียกเนาะ เอ็ม แอล พี.